สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ ชมรายการพรสงค์กันครับวันนี้ก็ มาแบบฉบับของพรสงค์อีกแล้วครับ เมื่อวานคุยเรื่องไปงาน ประชุมเพลิงคนแก่อายุ 93 คุณยายนะผู้มีพระคุณของภรรยาเรานะเนี่ยทำให้เขา เกินหน้าเกินตาก็ได้ตอบรับ มาอย่างดี นะทำให้เขาดีอ่ะ ผู้ใหญ่หลายๆคนก็ชมเชยนะทางฝ่าย ญาติภรรยาผมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ชมกันมาโดยตลอดนะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งเขาก็ทักมาโอ้ยเอ่ยชื่อผมด้วยพี่อย่างนั้นอย่างนี้งี้นะ ก็อย่างว่าแหละก็ไม่ลืมนะครับคนที่ให้ ตังค์ช่วยเหลือเรามาเป็นหมื่นๆก็มีเยอะหลายหมื่นก็มีเป็นแสนก็มีนะ บางคนก็ให้มาหลายเป็นแสน พี่มานะนี่ให้มาเป็นแสน นะ ขอบคุณท่านมากเลยอยู่ทางรังสิตนู่นนะ อีกท่านหนึ่งพี่ FC ผมเลยคนนี้สำคัญเลยนะให้มาหลายแสนแล้ว คุณพี่สมนึกนะครับ ทำบุญนะเขาทำบุญนะเขาไม่ได้คิดอะไรเขาทำบุญ แล้วพี่บวรนี่ก็เป็นแสน อีกหลายๆท่านนะก็ทำบุญ แล้วก็ยังช่วยเลี้ยงสุนัขแล้วก็ยัง บูชาพระไปด้วยนะ เนี่ยมันก็ ทำให้เรา มีเพื่อนกันแล้วก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดนะครับ เนี่ย เป็นเพื่อนที่แล้วยังมีอีกหลายท่านนะทาง ขอนแก่นเอ่ยพี่สุวิทย์เอ่ยพี่ อะไรนะ ขอโทษนะที่ขออภัยที่ออกชื่อ ขอนแก่นมั่งเขามีตังค์เมื่อไหร่เขาพี่พรสงค์อยากได้พระสักองค์เขาก็ตังค์โอนไปให้ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็พี่ สุวิทย์ขอนแก่น พี่วุฒิ พี่โลกแม่ ก็คุยกันทุกวันนะครับ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนคุยกัน เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็บูชาองค์นี้ได้ไหมเนี่ยองค์นั้นอย่างนี้องค์นี้อะไรก็ว่าได้ แล้วเก็บไว้ทำไมนะเขามีตังค์เท่านั้นเราก็แบ่งปัน ครับ เนี่ยมันก็ดูจังหวะด้วยนะ อาหารเราหมดเราก็ได้ตังค์ไปแล้วก็ เอาละเลี้ยงสุนัขจรจัดกันแล้ววะเนี่ยทำบุญบ้าง ทำบุญนะไม่หยุดหรอกครับแต่ก็ต้องดูจังหวะ <laughs> ไปทำสักแหมหมดก็จะเดี๋ยวยุ่งเจอ เขาก็ให้เรา ทำสะสมไปวันละเล็ก วันละน้อยนะ การทำบุญเนี่ย พอบุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเอาเอง มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยมีร้อยก็ทำที่20นะจะไปยากอะไร20 บาทก็เยอะนะทีละ20 20เจอพระป่าก็20 20 100เที่ยวก็เป็นหมื่นแล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะ100เที่ยวก็เป็นพันแล้วนะ ถ้าเนี่ยนะทำไปเถอะครับ วันนี้ก็ จัดพระให้ชมอีกเช่นเดิมนะครับ ส่วนมากผมเน้นชอบที่สวยนะ เขาก็ถามหาพระเก่าๆเก่าๆแล้วเราก็แหมมันไม่รู้ว่าจะ เกจะแท้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค้นหาก็ไม่เจอบ้างอะไรก็ไม่รู้ให้เขาไปเยอะหมดแล้วนะบางทีแต่ใหม่ๆอย่างเงี้ย นะลงมาใหม่ๆนะไม่ใช่ไม่ฟังพระใหม่ ลงมาใหม่ๆให้ชมเงี้ยลองดูกันนะครับ อันเนี้ยของ1,000,000%ด้วยนะครับ ดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ถูกใจก็นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ผมไม่คิดว่าคนจะดูผมเป็นพันๆนะติดตามผมเป็นพันๆคนนะ ทุกวันนี้โอ้โหเยอะแยะมาก โทรศัพท์วันนั้นไม่ได้ลงคิด โอ้โหคนโทรมาเป็นสิบๆสาย เป็นยังไงไม่ลงไม่อะไรไม่ได้ดู ผมก็ตอบไปว่า ไปธุระไงเกี่ยวกับงาน ญาติกัน ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เทิน องค์นี้องค์แรกนะครับเป็นพระพิมพ์ นิยมนะเกศทะลุซุ้มโอ้โหพระองค์นี้นะ สวยผงพิเศษที่ขาวเลยนะผงพิเศษหรือผงพุทธคุณเนี่ยที่สมเด็จเขาเขียน คาถาจินบัญชรแล้วก็เนี่ยเขาเก็บไว้เขาก็กวาดเก็บแล้วก็มาโรย นะ คาแป้งนะครับอันนี้ จะหนักไปทางน้ำมันตั้งอิ่วนะไม่มีผงปูน เท่าไหร่นะครับอันนี้ดูให้ดีนะครับองค์นี้ แต่ที่สำคัญเลยเดี๋ยวข้างหลังดูองค์นี้นะ มีตาด้วยนะมีตาด้วยนะ มีตานี้ด้วยนะครับ มี ตาวังด้วยนะฮะ เขาจึงได้เรียกว่าพระกุวัง หน้านะตาวังด้วยนะ นี่เห็นไหมนะตาเขาสวยนะ ขาวแท้นะ เมื่อก่อนเราจะเป็นพระลิเกนะเดี๋ยวนี้เป็นพระเศรษฐีแล้วนะ ใครเก็บไว้บูชาไว้เหรอหาเที่ยวหากันไปเหรอเอาเถอะนะ พรสงฆ์ก็มีเท่านี้แหละ ใกล้จะหมดแล้วล่ะ หมดแล้วก็เลิกถ่าย จะยากอะไร หมดแล้วก็หมดเลยนะ ครับ 0860183726 อ้าวถ่ายชมกัน อีกรอบหนึ่งนะความงามนะ โอ้โหเกียม ผมเจอใครไม่รู้ก็เรียกแต่พระชุดแบบนี้นะ อ้าว เนื้อขาว นี่จัดเนื้อดำให้ชมนะ พิมพ์อะไรเอ่ยนะ วัดระฆังเนี่ยมีหูหน่อยๆด้วยเอา ผงใบราน แม่เจ้าประคุณเลย นี่ใบลานจริงๆอย่างนี้นะบางคนเข้าใจผิดนะ ไปดูผงทูบกับไปดูเป็นผงใบลานใบลานต้องดำปิดเนี่ยนะผงพิเศษเขาขาวชมเนี่ย เส้นวาสนาขึ้นเต็มเลยนะครับ แร่กำแพงเพชรเนี่ยมานะ อันนี้รับประกันเลยโอ้โหความงาม นะสวยงามจริง ครับนี่ดูกัน เนี่ยเปิดให้ชมกันนะครับไม่ค่อยได้มีให้ชมเท่าไหร่นะ จะเห็นแต่ใน YouTube กันนะ แต่ของผมก็จะเห็นแค่ตรงนี้นะครับลองดู เป็นพระผงใบลานเนื้อดีนะครับ พิมพ์จะออกสุโขทัยหรือไงนะเส้นวาสนาขึ้นรอบองค์นะครับสวยงามได้ นะขอบแก้วก็ดูคมชัด นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับร้อนมากๆนะ ปทุมรังสิตบ้านผมอยู่ใกล้จังหวัด บ้านผมอยู่จังหวัดปทุมใกล้ๆรังสิตนะตรงข้ามกับโรงศักดิ์นะ อากาศร้อน ทำอะไรหน่อยก็เหื่อหยดเลยละนะเมื่อก่อนหนาวก็บ่นนะทีนี้ร้อนก็บ่นอีกแล้วอ้าวไม่เป็นไร ทำจิตใจให้เย็นชื่นใจ ร้อนก็โซดา น้ำแดงโซดาชงชงชงคนคนดื่มจิตใจบำรุงเพื่อให้ ความ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะร้อนนะ ทำใจให้เย็นนะ เนี่ยก็มีความสุขนะ หรือว่ามะนาวบีบลงไปหน่อยน้ำมะกรูดบีบไปหน่อยแต่มะนาวแพงนะมะกรูดก็แพง บีบไปหน่อยคนในน้ำแดงใสแหมลองไป ดกสักแก้วสองแก้วไปจะประคุณนั่งอยู่บ้านนะ ดูลูกหลานมันวิ่งเล่นกัน นะเราก็ดู โรงเรียนใหญ่เขาเริ่มปิดแล้วตอนนี้นะโรงเรียนเล็กก็ เด็กๆก็เริ่มปิดเหมือนกันนะครับ เราเป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็คือนะผู้ที่ดูแล ลูกหลานนะเยาวชน ผมก็เดี๋ยวฟังพระเขาเทศน์แต่แหละนะ อีกองค์หนึ่งเทศว่าตายไปเนี่ยต้องเกิดแน่แน่นอนแต่จะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ บุญกุศลที่ได้สร้างเอาไว้นะ ส่วนอีกองค์หนึ่งก็บอกว่า นะปปกถา บอกว่าอะไร นะ ถ้าเกิด นะตายไปแล้วก็ ไม่ได้เจออะไรเลยนะอาแปะนะ จะกินอะไรก็กินไม่ได้หยิบขึ้นมาก็ไม่ได้กิน ร้อนนะมาเล่าให้ฟังบอกกูไม่เล่าให้มึงฟังนะ กูกลับมาจากคนไม่เคยทำบุญ พอฟื้นขึ้นมาในทำบุญโอ้โห อย่างมากมายมหาศาลอย่าง น่าชื่นชอบชื่นชมเลยครับแล้วกันลูกเต้าเมียงงหมดอ้าวองค์ที่สอง ผ่านไปองค์ที่สามครับเนื้อนี้ไม่เคยให้ใครได้ชม ผิวพรรณสวยงามมากนะครับ สวยงามนะจริงนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าเขียวก้านมะลินะดูให้ดีนะองค์นี้นะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ แต่ละองค์นี้ให้ชมวันนี้พอสงจัดให้ดูทั้งเขียวก้านมะลิ เนื้อผงใบลาน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ผงหยกด้วยแล้วก็เนื้อพุทธคุณด้วย 3-4 อย่างให้ชมกันนะครับ เนี่ย เรามีของดีเราก็ให้ชมกันแบ่งปันกันนะครับบูชากัน นะได้อยู่นะครับ ถือว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณ อย่างล้นเหลือนะครับ ขึ้นมาเช้านกก็ร้องอแอดอแอด ผมไปงานอะไรกันแล้วแต่ฟังเทศผมก็จะจับใจความมาเล่าให้ฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวช งานอะไรนะ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับอากาศร้อนเนี่ยมองไปไหนก็ได้มืดตามัวนะ ส่วนพี่ๆนะที่ช่วยทำบุญมาครับ ขอบคุณท่านมากนะ ส่วนกำลัง พวกจองพระก็เดี๋ยวจะค้นให้นะ องค์ไหนบ้างก็ไม่รู้ที่เยอะไปบทตลับไหนก็ไม่รู้นะ ตรงนั้นตลับนั้นตลับนี้ หาก็ไม่เจอ ไอ้ที่เจอก็เขาก็ไม่ชอบอีกแหละก็ไม่ว่ากันนะนี่นะ ต้องอดใจรอนะ เขาเรียกว่า แบ่งปันกันนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจนะน้ำใจเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะสามารถช่วยเหลือเจือจานกันดูแลกันนะครับก็แถมยัง นะ มี น้ำใจดีนะครับเป็นที่ ช่วยเหลือสังคมนะช่วยเหลือคนที่ยากจน เงินทองได้มาโดยเสน่หา ได้มาจากการ อะไรก็ว่าไปเถอะ แต่เรามีมากเราก็แบ่งปันนะ แต่ก็อย่าลืมพระพ่อพระแม่พระอาหารหันในบ้านอย่าลืมทำบุญตักบาตรนะบำรุงพระศาสนาเนี่ยสำคัญเลยนะ สำคัญมากๆเลยศาสนาจะอยู่ได้เพราะพวกเราเนี่ยช่วยกัน นะ วัดวาอารามก็มีกันเยอะแยะไม่ชอบวัดนี้ก็ไปทำวัดนู้นไม่ชอบวัดนู้นก็ไปทำวัดนี้เราก็ว่าของเรา นะแต่ละสถานที่แต่ละ วัดก็จะไม่เหมือนกัน อ๋อนี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะผงวิเศษเนี่ยขึ้น เนื้อนี้ไม่เคยมีนะ พิมพ์นี้ก็ไม่เคยมีนะ เนี่ยข้างหลังนี่มีแร่เม็ด แร่เหล็กแบบบึ้งเบลอเลยนะผมไม่ว่าจะแฝงคอตั้งแต่พระองค์นี้ ดูแล้วแหมแร่เหล็กเขาขึ้น เนี่ยมีเม็ดหนึ่งนะโหสวยจริงๆ เป็นแร่เหล็กอะไรเหล็กไหลหรือไงนะฮะ หรือเหล็กอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่สามารถรู้ได้นะครับอ้าว องค์ที่สาม อ้าวดูเนื้อนี้เลยนะนี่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  นี่ นี่เนื้อนี้นะทำไม่เคยเห็นก็หรอกนะครับ นี่ เศษวัฒนาขึ้นตึมเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเขียวก้านมะลิแท้เลยนะนี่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  สวยจริงๆนะ ผงพิเศษจะเป็นเม็ดเป็นก้อนนะ ก็มีหลายอย่างนะเนื้อหยกกับเนื้อเขียวก้านมะลินี่คนละอย่างกันนะ ผิวหยกนี่ แดงสบู่เลือด ก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ย พรส่งก็มีแปลกๆนะ ให้ชมเนี่ย ถามว่าได้มาไงโอ้ก็ได้มาจากหลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวีการะอนันต์นะครับเนี่ยจะเป็น เจ้าวาด อยู่วัดทวีใกล้ๆตลาดไทยเนี่ยท่านสร้างวัด บอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนำมามอบให้พรสงฆ์ เก็บไว้ผมก็รู้จักนะผู้ใหญ่คนนี้แต่ผมไม่ออกชื่อท่านหรอกนะ มามอบให้ไว้นะ หลวงพ่อสร้างศาลา สร้างกุฏิ สร้างโบสถ์57 ล้านศาลา52 ล้านโอ้โหหลังยังงูวังในศาลานะมัน30 ปีที่แล้วสร้างไว้ แต่ยังใหม่เช้งอยู่เลยเขาทำดีวัดทวีกาลานะโบสถ์ก็เหมือนกันหลังเบลอเลยโบสถ์สีชมพูไปดูศาลาก็สีชมพู วิหารนี่22 ล้าน นี่เนี่ยใครทำบุญเท่าไหร่หลวงพ่อก็ฟักตังพระให้ก็ไม่ได้ควักตังให้ ไป2 องค์ 5 องค์เราก็ทำบุญไปเยอะช่วงนั้น เราก็ได้มาพอได้มาหลังๆมาหลวงพ่อก็บอกเคยเสร็จแล้วว่าฝังปิดทองฝังลูกนิมิตเว้ยอาจารย์สมศักดิ์ว่า ปิดทองฝังลูกนิมิตก็เก็บพระก็ออกพยันออกเหรียญออกอะไรไปแต่พระชุดนี้เก็บหมด ว่าปิดทองฝังลูกนิมิตในคนทำบุญเยอะ คนละ5 บาท 10 บาทไม่ได้ทำร้อยไม่ได้ทำแบบกฐินพระป่ายังไง พระชุดนี้ก็แจกงานกฐินงานพระป่า งานหนึ่งก็ คนทำบุญแสนสองแสนหมื่นสองหมื่นอะไรเขาก็ให้ไป5 องค์ 10 องค์ พี่น้องที่อยู่ละแวกวัดทวีเนี่ยได้ไปเยอะเลย นะแต่บางคนก็ไม่เอานะ ไม่ชอบก็มี แต่พรสงฆ์ก็ไม่ชอบทีแรกไม่ชอบมาดูเนื้อคติแห้งเก่ามีมูลสอน ดีแล้วก็มีสีสันแล้วก็ น่าชื่นชอบน่าใช้น่าบูชาแขวนแล้วยิ่งสวยนะแล้วแห้งได้เลย เก่าได้เลย แล้วมาจากไหนที่ไหนโอ้โหก็บอกมาที่ดีมากเลยนะ คนเก่าคนแก่ คน นู่นแหละให้มาคนสำคัญเลยนะให้มานะครับ เนี่ย20 กว่าปีเกือบ30 ปี ก็จะนะ อยู่มาตอนนี้ก็30 กว่าปีแล้วนะอยู่กับเรานะ ไปอยู่กับคนอื่นอยู่ท่านอยู่ที่อื่นอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะ เนี่ยดูเอานะครับ หลวงพ่อสมศักดิ์ก็มรณภาพและที่พี่น้องชาววัดทวีเด็กๆวัดรุ่นใหม่ๆพระรุ่นใหม่ พ่อพรสงฆ์อาจารย์พรสงฆ์ขอสักองค์เถอะเดี๋ยวกูดูมาให้แจกคนละองค์ละองค์ละองค์ คนที่ทำงานอยู่ในวัดนะก็ให้เขาไป แบ่งปัน เราเอามาไว้พอสมควร เอามาโดยถูกต้อง ไม่ได้ไปขโมยแล้วไปหยิบไปยืมไปแล้วไปลักอะไรเขาแล้ว ทำบุญมานะนี่ข้างหลังบิดไปหน่อย นี่ก็เรียกว่าเนื้อเขียวก้านมะลินะ ทองนี่ ใครจะเอาทองมาทำพระนะ ทองแท้ๆสะเก็ดทองนะ ถ้าทำเก๊จะทำไปได้ง่าย จ้างฮะ ไม่มีทางแล้วนะครับ หากันไปเถอะครับ ที่ไหนดีก็บูชากันไป แต่ได้ที่พรสงฆ์ไปนี่ โอ้ยทีแรกก็วิ่งไปวิ่งมาไปมาวิ่งกลับมาหมดแล้ว พรสงฆ์ก็รู้นี่ คนไหน ไปเอาไปเช็คบ้าง เอาไปตรวจมาบ้างคนเขาก็เล่าเราฟังก็มีคนที่ดีเขามีน้ำใจ อาจารย์พรสงฆ์นี่เขาเรียกอาจารย์พี่พรสงฆ์ผมไปตรวจมาแล้วดูมาแล้วเข้าเครื่องโอ้ดีมากพระ อย่างนั้นอย่างงี้เงี้ย ไปฮะ พับเดียวมาอีกแล้ว เฮ้ยไอ้หน้าเดิมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย พี่เดิมๆมาอีกแล้วแต่คนที่เคารพกันนับถือกันก็ไม่เป็นไรไอ้นี้มันเป็นเหมือนพี่น้องแล้วนะ อย่างพี่สมนึกเงี้ยพี่มณะเงี้ยนั่งคุยกันไม่ได้เช่าพระก็มี พี่บวรเงี้ยนะ พี่สมเกียรติเงี้ยพี่สุวิทย์เงี้ย พี่วุฒิเงี้ยนะเหมือนเนี่ย คุยกันเห็นหน้ากันก็ชื่นใจแวะเข้ามา ข้าวมากวากด้วยมันข้าวมาจากขอนแก่นข้าวหอมมะลิ ส้มโอมั่งอะไรมั่งมาคุยกันน้ำผึ้งเหอขนมา กินให้พี่พรสงฆ์กินทุกวันจะได้เขาเรียกเขาโตผมนะเขาเรียกพี่พรสงฆ์ กินแล้วจะได้ เสียงดีๆจะได้เล่าเรื่องอะไรต่ออะไร เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนที่ชมรายการ อย่างน้อยๆนะผมก็ได้ ชี้แนะ นะครับแล้วก็ ชักชวนเพื่อนเราให้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกัน ดีกว่า เหมือนดอกบัวนะอยู่ใต้น้ำ ถ้าไม่พ้นน้ำนานๆที นะใครก็วิ่งเรือแล้วโดดลงน้ำน้ำก็เพื่อมอะไรก็จะพ้นน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเขาเปรียบเสมือนอย่างนั้น ถ้าเกิดเรา พ้นออกมาจากน้ำเมื่อไหร่ก็เหมือนเราผ่าน นะความโกรธความโลภความหลงได้แล้วก็ยัง นะได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะดอกบานเมื่อไหร่ก็เอาละได้รับแสงอาทิตย์สง่างาม สว่างไสวนะดอกบัวก็ต้องเป็นแบบนั้นนะแต่ดูดอกบัวบานนะดอกบัวตูมแล้วก็บานสวยนะ พอเสร็จนั้นก็ เราก็พ้นจาก สิ่งที่ไม่ดีพ้นสิ่งเลวร้ายนะครับ องค์ที่สุดท้ายนะครับสวยงามตะกาตาแบบหน้าเวทีเลยจ้าพระคุณเนี่ย นะครับ ก็มีหลายอย่างนะ เนี่ยคติขององค์สมมาพุทธเจ้าเขาว่าไว้นะ ดอกบัวพ้นน้ำเป็นยังไงอะไรยังไงนะ พอส่งก็ได้แล้วล่ะเนี่ย หลายร้อยคนแล้วล่ะ ไม่ต้อง อะไรเลยเขาโทรมาบอกเองไง พี่นู้นพี่ด้านพี่เขาเรียกพี่ทั้งนั้นนะรุ่นเดียวกัน50-60เนี่ยก็พี่ทั้งนั้นนะ มาแล้ว ผมไปทำบุญมาพี่พรสงฆ์โอ้โมทนาด้วย เดี๋ยวนี้แม่บ้านผมก็ถามว่าพ่อมึงเดี๋ยวนี้ไปเข้าวัดเข้าวาเอา บางคนก็งงเอาไปดูนะชมแหม ชื่นตาชื่นใจดูพระกันแล้วก็โอ้ยไม่อยากจะหลับจะนอนเขาบ้างดูนั่งส่องมาทั้งคืนไปเลยเพราะว่านะ ไอ้แม่บ้านก็บางทีก็ ไอ้พ่อมึงดูจังเลยเช้าก็ดูกลางวันก็ดูอ้าวเนี่ย แกไม่รู้อะไร สมเด็จพุทธจารย์โตเขาปลุกเสกไว้ของก็มี คุณค่าขลังไปไปมาแม่ก็ต้องมาดูพระอีกเหมือนกันชอบลูกหลานก็ชอบแฝงกันคนซื้อไปกวากลูกกวากหลาน โอ้ยบางคนเอาไปเยอะแยะเลย พอส่งผมไปให้ญาติผม แต่ละคนละองค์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 แน่เป็นระดับนั้นอีกนะบางคนก็ซื้อไป ลูกเป็นหมอ ซื้อเป็นรูปเจดีย์ซื้อเป็นรูปพญาครุฑซื้อเป็นรูป อะไรนะตากรันตกรบูชาไปนะบางคนนะผมให้หมดเลยครับผมไม่หวงใคร บางคนก็เอาไป แล้วไปผมถามว่าคนที่ได้เนี่ยเขาดี เขาถามว่าเขาดีใจไหม เขาดีใจเขาโทรมาเล่าให้ฟังโอ้โหพี่พรสงฆ์มีความสุขมาก คนเราจะมีความสุขก็พอแล้วความสุขมันมีหลายอย่างนะ คิดเอาเถอะครับเนี่ย มันอย่างไรบ้างบางคนซื้อรถใหม่มาโอ้ยชอบรถเนี่ยก็มีความสุขแล้วเขามีความสุข บางคนได้พระไปโอ้ยส่องดูพระเนื้อนี้พระนี้พิมพ์นี้เรามีแล้วโอ้ยมีความสุขจังเลย ก็อย่างนี้แหละครับอย่างพรสงฆ์เนี่ยยกตัวอย่าง บางคนเนี่ย ติดยศติดตำแหน่งได้รุ่นเลื่อนขี้อันนี้เป็นแล้วโอ้โหมีความสุข เดี๋ยวก็หมดนะ มันก็สุขที่แท้จริงก็คือดวงจิตดวงใจเรานี่แหละนะแต่ของที่ดีของที่เราปรารถนา นะและจิตใจเราผ่องใสมีเมตตาธรรม เอิบอ้อมอารีนะครับ เมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองมหาเสน่ห์นะ มองตรงไหนก็มีเสน่ห์ไปหมดนะสังเกตดูเดี๋ยวจะเข้างานสงกรานต์อีกแล้ว สนุกสนานกันละนะเล่นกันแบบสนุกสนานมันจะมีเสน่ห์มากฝรั่งบางค่าเคยปะแป้งกันมั่งไหม เก๊กจีน คนอีสานคนต่างประเทศพวก จีนพวกฮ่องกงพวกนี้มาโดนปะแป้งอะไรเขาก็ชื่นใจบางคนมาไหว้เขาอะไรเขาให้ความเคารพเนี่ยมันมีแต่ความสุขมีเสน่ห์ครับ ก็ฉะนั้นแล้วเราต้องรักอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราอนุรักษ์พระของเรานะ สวยดีนะครับ นะ ชมแล้วก็ ทักทายกันนะครับไปบูชากันรับรองแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญ ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ตามประคนไม่จนกับใครอย่าลืมพระอรหันต์ พระพ่อพระแม่แล้วก็พระที่ ใครที่มีความกตัญญูกตเวทีคนที่ให้ดีกว่าเราเราไม่ลืมคุณงามความดีมีความกตัญญูกตเวทีมีแต่ความเจริญบ่งบอกเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ขอ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ